ไปเก็บองุ่นเองจากต้นที่วังน้ำเขียวกันไร่องุ่นเจริญทรัพย์วังน้ำเขียวเข้าชมฟรี จ่ายแค่ค่าองุ่นที่ตัดเองกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แถมเด็ดชิมก่อนตัดได้ด้วย หยิบตะกร้าแล้วลุยกันเลย เดินเข้าสวนแปลงนี้เป็นองุ่นสายพันธุ์แบล็กโอปอลไร้เมล็ดหวานกรอบอร่อยจะเลือกพวงไหนลองชิมก่อน ถูกใจรสชาติพวงไหนแล้วค่อยตัดได้เลย
อืม
บรรยากาศคือดี เดินเล่นชิวๆมีมุมให้พักผ่อน นอนเปลรับลมเย็นๆจะนั่งถ่ายรูปหรือนอนเล่นก็ได้หมด แต่เดี๋ยวเดินมาต่ออีกนิดไฮไลท์ของที่นี่เลย แปลงองุ่นหลากหลายสายพันธุ์พวงใหญ่ลูกดกสุดๆ ตรงนี้ถ่ายรูปได้ฟรีแต่ไม่สามารถตัดได้นะคะ บอกเลยว่าสวยมาก เดินเล่นในไร่คือชิลมาก แชร์แวะถ่ายรูปกับพวงองุ่นสวยๆช่อใหญ่ๆห้อยระยะเต็มสวนบอกเลยว่าใครมาก็ต้องได้รูปปังๆ ตัดองุ่นเสร็จแล้วก็มาชั่งเลย กล่องนี้ของเราครึ่งโลเจ็ดสิบห้าบาท ไหนๆก็มาแล้วจัดองุ่นสมูทตี้ไปด้วยเลย สดชื่นสุดๆ แก้วละห้าสิบบาทเท่านั้น ปักหมุดคลิปไว้แล้วตามมาเที่ยวกัน ไร่องุ่นเจริญทรัพย์เปิดให้เข้าชมได้ทั้งปี เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป พิกัดอยู่ติดถนน สามศูนย์สี่ วังน้ำเขียวขาเข้าเมือง เส้นทางมาง่ายมากๆ แท็กเพื่อนชวนแฟน พาครอบครัวมาเที่ยวกันค่ะเลย